กิน Keto ทำ IF แล้วผมร่วงแก้ยังไงดี ต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยนะครับว่าคนที่กิน Keto เนี่ยแล้วก็ทำ IF หรือว่า intermittent fasting เนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาพบกับการขาดสารอาหารได้นะครับ เพราะว่า intermittent fasting เนี่ยคือการกินให้น้อยมื้อลงในแต่ละวันนะครับ อย่างเช่นเดิมเนี่ยเรากินกันอยู่ 3 มื้อใช่ไหมครับ ก็จะลดลงมาเหลือ 2 มื้อแล้วก็เหลือมื้อเดียวนะครับ ทีนี้มันเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรากินน้อยมื้อลงเนี่ยเราจะต้องกินปริมาณอาหารให้เพิ่มขึ้นให้แคลอรี่เนี่ยเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับในแต่ละวัน ทีนี้ในช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่านเนี่ยของคนทำ IF นะครับที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างกิน 3 มื้อลงมาเหลือ 2 มื้อลงมาเหลือ 1 มื้อในแต่ละวันเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยต้องการวิตามิน B แล้วก็พวกโพแทสเซียมนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ add ไม่เติมสารอาหารพวกนี้ให้เพียงพอต่อช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับที่ร่างกายเนี่ยจะดึงสารอาหารมาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้เราขาดสารอาหารส่งผลให้แบบว่าขาดโปรตีนแล้วก็ผมร่วงเล็บอ่อนเปราะง่ายนะครับแล้วก็เหนื่อยง่ายด้วยนะครับทีนี้วิธีแก้เนี่ยนะครับก็ให้เราเน้นมาที่โปรตีนเนี่ยมากขึ้นนะครับพร้อมกับกินพวกแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นให้เพียงพอนะครับอย่างเช่นกลุ่มวิตามิน B นะครับยีสต์ธรรมชาติ trace mineral หรือว่าแร่ธาตุรองนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับฟอสฟอรัสนะครับสังกะสีเหล็กนะครับซึ่งก็จะส่งผลทำให้เส้นผมเล็บแล้วก็คอลลาเจนในร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะครับอย่างปริมาณโปรตีนที่ร่างกายต้องการเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยต้องการในปริมาณ 0.36 กรัม จนถึง 0.7 กรัมนะครับต่อน้ำหนักตัวที่เป็นหน่วยปอนด์นะครับซึ่งถ้าเราปรับพฤติกรรมนะครับเรากิน Keto ได้ทำ IF ได้นะครับมันดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับพฤติกรรมตรงเนี้ยมารับประทานพวกวิตามินแร่ธาตุให้ถึงเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาผมร่วงผมบางได้นะครับสำหรับคนที่ทำ Keto IF นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับติดตามเพจกด See First นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนำความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะครับผมแก๊ปวุฒิเมธสวัสดีครับ